ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน อะไร ทำให้หลวงปู่สวงไม่บิณฑบาต โดยปกติทั่วๆไป ในช่วงเวลาเช้าตรู่ของแต่ละวันนั้น เรามักจะเห็นภาพพุทธบุตรในผ้าเหลือง อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ เดินบิณฑบาตญาติโยมตามรายทาง การบิณฑบาตนั้น ไม่ต่างไปจากการโปรดสัตว์เลย แต่สำหรับหลวงปู่สวงแล้ว คุณบุญเลิศ ซึ่งเป็นผู้ที่ติดตามรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่สวงอีกท่านหนึ่ง ได้ยืนยันว่า หลวงปู่สวง ไม่เคยออกบิณฑบาตเลย แม้แต่กระทั่งบาตรหลวงปู่สวงก็ไม่เคยมี ถ้ามีใครบอกว่าเคยเห็นหลวงปู่สวงออกบิณฑบาตที่ไหน ขอให้เชื่อได้เลยว่าไม่เป็นความจริง รวมทั้งบางคนที่ไปโม้ว่าเคยร่วมบิณฑบาตกับหลวงปู่ ล้วนแต่เป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้น จะมีแค่สองครั้งเท่านั้น ที่เห็นหลวงปู่สวงไปบิณฑบาตอาหารมา แต่ก็ไม่มีใครเห็นอีกนั่นล่ะ ว่าผู้ใดเป็นผู้ใส่บาตรให้กับหลวงปู่ ทุกคนเห็นเพียงตอนที่หลวงปู่ นำของในบาตรมาให้ ครั้งแรก ในป่าลึกบนเขาเขตอำเภอกันทรลักษ์ ครั้งที่สอง ในป่าบนเขาลึกเขตอำเภอน้ำยืน ทั้งสองครั้งนี้ หลวงปู่สวงออกบิณฑบาตในพื้นที่ซึ่งไร้ผู้คนอยู่อาศัยเลย เพราะว่าเป็นป่า ในตอนนั้นหลวงปู่สวง ได้พาลูกศิษย์ติดตามไปด้วย เดินรอนแรมอยู่ในป่าลึกเป็นเวลาหลายวันด้วยกัน จนกระทั่งเสบียงที่ได้จัดเตรียมมาได้หมดลง จึงทำให้ลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่สวงมา แต่ละคนหิวจนแทบจะเป็นลม แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากบอกกับหลวงปู่สวงเลยสักคน จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ก็เดินมาบอกให้ทุกคนน่ะนั่งคอยอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปบิณฑบาต พูดจบหลวงปู่สวงก็เดินหายไปในป่าทึบ หลวงปู่หายไปไม่นานนัก แล้วหลวงปู่สวงก็เดินกลับมาพร้อมกับอุ้มบาตรใบใหญ่ ที่มีอาหารเต็มบาตรเลย ทุกคนทั้งตกใจ แล้วก็แปลกใจว่าหลวงปู่สวงไปเอาบาตรมาจากไหน ในเมื่อตอนที่เดินออกไปนั้น หลวงปู่เดินไปตัวเปล่า แม้แต่ย่ามหลวงปู่ยังไม่สะพายไปเลย และที่สำคัญ ในป่าดงดิบที่ลึกขนาดนี้ จะมีใครมาใส่บาตรให้หลวงปู่ เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมา ไม่เจอคนแม้สักคนเดียว และอาหารที่ได้มานั้นก็มากจนเกินที่จะฉันและกินกันหมด มีทั้งอาหารคาวหวานพื้นๆ เหมือนที่เคยกินกันทุกวัน แต่ที่แปลกก็คือว่า รสชาติกลับอร่อยกว่าปกติมาก ส่วนใบตองที่ใส่อาหารมาก็ช่างปราณีต เกินกว่าคนธรรมดาในป่าแบบนี้จะทำได้ แถมกินครั้งเดียว อิ่มกันไปทั้งวัน แม้กระทั่งน้ำก็ไม่รู้สึกกระหาย มันแปลกมากจริงๆ ทั้งสองแห่งที่หลวงปู่สวงออกบิณฑบาตนั้น เป็นพื้นที่กลางป่าลึก เหตุเกิดเหมือนกันทุกประการ จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นหลวงปู่สวงออกบิณฑบาตอีกเลย แม้ว่าหลวงปู่จะไม่ออกไปบิณฑบาต แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าหลวงปู่สวงจะไม่มีอะไรฉัน ขนาดว่าบางวันไม่มีใครทำอาหารมาถวาย แต่หลวงปู่ก็มีอาหารฉันดังเหมือนเช่นทุกๆวัน ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ยิ่งหลวงปู่อยู่ที่กระท่อมในนา หากไม่มีใครนำอาหารมาถวาย เป็นการยากมากที่จะมีอะไรฉัน แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยอดเลย แถมยังมีเผื่อแผ่ให้กับเหล่าสัตว์ทั้งหลายอีกด้วย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าบารมีของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ที่ยากนักจะมีพระรูปใดทำได้อย่างหลวงปู่สวง อภินิหารจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงนั้น ล้วนเป็นที่รับรู้กันดีในมวลหมู่บรรดาลูกศิษย์ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ จนได้รับการขนานนามว่า เทวดาเล่นดิน หรือเทวดาเดินดิน แห่งดินแดนอีสานใต้ เมื่อมีผู้มากราบไหว้ขอพรในเรื่องใดแล้ว ผู้นั้นมักจะได้สำเร็จผลตามที่ขอในทุกเรื่อง แม้กระทั่งตัวผู้เขียนเอง รู้จักหลวงปู่สวงครั้งแรกเมื่อประมาณเก้าปีมาแล้ว ที่นับว่าเป็นความบังเอิญหรือบุญสัมพันธ์ก็ไม่อาจจะรู้ได้ ที่วันหนึ่งได้อ่านเจอเรื่องราวของหลวงปู่สวงในอินเทอร์เน็ต แปลกมากที่เกิดความรู้สึกว่าอยากจะกราบหลวงปู่สวงขึ้นมาทันที จึงหาข้อมูลว่าใกล้บ้านที่ไหนมีหลวงปู่สวงให้กราบ จนเจอว่าแถวปทุมธานี มีสถานปฏิบัติธรรมบายตึกเจีย ที่มีรูปหล่อหลวงปู่สวงขนาดใหญ่มาก เมื่อได้ข้อมูลแล้ว ก็รอวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุด ก็เดินทางไปกราบหลวงปู่สวง ครั้งนั้นเป็นการกราบหลวงปู่สวงครั้งแรกในชีวิต จากที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงมาก่อนเลย และในครั้งนั้น ก็ไปเพื่อกราบหลวงปู่สวงจริงๆ เพราะเมื่อไปถึง ก็บูชาพานครู กราบหลวงปู่สวงเสร็จก็กลับ โดยไม่ได้สนใจสิ่งอื่นๆเลย หลังจากนั้นก็ได้ไปอีกแต่ไม่บ่อย จนกระทั่งคุณอริชัยได้ชักชวนให้มาทำสารคดีของหลวงปู่สวง เพื่อช่วยเผยแผ่เรื่องราวให้กับทุกคนได้รับรู้ถึงประวัติและบารมีของหลวงปู่ และยิ่งได้ช่วยงานด้านประวัติ รวมถึงได้ไปสัมผัสกับคนที่เคยได้ใกล้ชิดกับหลวงปู่ จึงทำให้ได้ศึกษาและรู้เรื่องราวของหลวงปู่สวงมากขึ้น จากแค่ความอยากรู้สึกอยากกราบ จนกลายเป็นความศรัทธา จากความศรัทธาที่มีเป็นทุนเดิม จนกลายมาเป็นความปาฏิหาริย์ในเรื่องราวของหลวงปู่สวง ที่ได้ประสบพบเจอมากับตัวเอง หลายต่อหลายครั้ง ยิ่งเพิ่มความศรัทธาเป็นร้อยเท่าพันทวี และพูดได้เต็มปากเลยว่า ท่านใด ที่ศรัทธาหลวงปู่ สวดมนต์ภาวนา รำลึกถึงหลวงปู่สวง แล้วสักวันท่านจะต้องใช้คำนี้ไปบอกกับคนที่ท่านรัก ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่นั้น นั่นก็คงจะต้องแล้วแต่วาสนาของแต่ละคน ถ้าหากว่าทุกคนเดือดร้อนขอปู่ ในมุมกลับกัน ถ้าปู่ให้ทุกคนตามที่ทุกคนขอ เมื่อนั้น โลกใบนี้คงไม่มีคนจน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ท่านขอหลวงปู่ ท่านขอได้ แต่ท่านจะต้องช่วยปู่ด้วย นั่นคือท่านจะต้องหาทางช่วยตัวเองบ้างไม่มากก็น้อย แล้วเมื่อนั้น ปู่จะต้องช่วยท่านอย่างแน่นอน อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ